โอมชาจิโอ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 
Hi hi
Hi hi ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
มามูดูแก
EP นี้พิเศษมากๆนะแก เพราะว่าเราจะพาทุกคนมาขอพรขอเงินในวันเทศกาลนวราตรี
ขอบอกเลยว่ามาที่เนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วเราอะอยากจะมานานมากแต่เราไม่เคยมาเนาะ
ซึ่งต้องบอกทุกคนก่อนว่าเทศกาลนวราตรีก็คือเป็นงานเฉลิมฉลองให้แก่พระแม่อุมาหรือว่าพระแม่ทุรคาทั้งหมด 9 วัน 9 คืนกันเลยทีเดียว
โอ้
อันนี้เป็นเทศกาลตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเอง แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเฉลิมฉลองพระแม่อุมาถึง 9 วัน 9 คืน ก็จะเฉลิมแต่ละปางของพระแม่
อืม
ทั้งหมด 9 ปางนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลานี้เป็นฤกษ์งามยามดี
อ่าฮะ
ถ้าตั้งจิตอธิษฐานแล้วขอพรพระแม่ดีๆเนี่ยก็จะสมหวังสำเร็จทุกประการนะจ๊ะทุ
โอ้ยสาธุ
สาธุ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะพามาทำพิธีการบูชาพระแม่อุมากัน
จะเล่าให้ฟังก่อนมาเนี่ยฝนตกหนักมากพอมาถึงปุ๊บฝนหยุดทุกอย่างแห้งหมดมหัศจรรย์มาก
อยู่ที่นี่ แกใช่ไหมแล้วตอนแรกคือแบบคือเราสองคนน่ะก็เหมือนแบบดูกันเนอะว่าแบบอยากมาสถานที่แห่งนี้มากแต่ก็คือมันยังไม่ได้งามยามดียังไม่ได้มีเหตุให้มาไปถึงปุ๊บก็คือวันนี้เลยนะฉันก็ติดต่อแบบว่าเจ้าของเทวาลัยที่นี่ว่าแบบสามารถให้เราทำคอนเทนต์แล้วทุกอย่างก็เหมือนแบบราบรื่นเหมือนพระแม่จัดสรร
ใช่ อ่า อืม บอกทุกคนก่อนว่าที่นี่ที่ไหนของหญิง
ที่นี่ก็คือเคณศอินทร์ศวรเทวาลัยที่แบบว่าโอ้โหมีความศักดิ์สิทธิ์ดังมากๆในย่านนี้นั่นก็คือวัชรพลนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีเคล็ดลับแล้วก็มีพิธีกรรมยังไงบ้างในการขอพรในเทศกาลช่วงนี้
สาธุไปกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นมาข้างบน
อุ้ย พระแม่สวยมาก
จุดประดับไฟ
ทุกคนและตอนนี้เราก็เข้ามาที่เทวาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่บอก มันวิ่งหาถึงกำลัง
อันนี้ก็คือถึงฤกษ์งามยามดีแล้วที่เราจะทำพิธี
อาศัยที่ปัก
วันนี้ที่เรามาก็คือเราไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย
ครับเดี๋ยวผมขออธิบายกับพื้นที่แห่งนี้ก่อนนะครับวันนี้
ที่เทวาลัยก็จะมีแบบว่า ของบูชาค่ะ เมื่อกี้อาจารย์บอลบอกว่าจะเริ่มทำพิธี ซึ่งวันนี้เป็นค่ำคืนที่ 8 แห่งเทศกาลนวราตรี ก็คือพิธีการอย่างแรกเลยก็คือจะทำการปามะพร้าว ให้กับพระแม่นั่นเอง พี่บอลตรงนี้คือเราจะทำพิธีอะไรคะมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะคะ
ขั้นตอนวันนี้ครับผมต้องบอกว่าทุกวันนะครับผมของช่วงนวราตรีนวะคือ 9 ราตรีก็คือกลางคืน 9 วันนี้เราจะเป็นการอัญเชิญนะครับผมพระแม่ทั้ง 9 ปางมาสู่เทวสถานเทวาลัยเครื่องอินสวน ก็จะเป็นการใช้มะพร้าวนะครับผมแล้วก็มีการบูรอยู่ด้านบน เพื่อเป็นการล้างนะครับผมเหมือนว่าที่อินเดียเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำมะพร้าวเป็นน้ำบริสุทธิ์ที่สุดนะครับผมเป็นการล้างสิ่งอัปมงคลสิ่งที่ไม่ดี เพื่อต้อนรับเสด็จพระแม่นั่นเองนะครับที่เราจะทำอย่างนี้ทุกวันนะครับผมเพื่อเป็นการรับเสด็จไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะเชิญท่านเรียกท่านขอพรท่านไม่ได้เราต้องมีพิธีนะครับผมพิธีนี้พี่เราก็ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ที่อินเดียมานะครับผม
ความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือการที่เราขอพรในช่วงเนี้ยจะแบบว่าสำเร็จ
ใช่ครับเช่นขอ 5 ได้100เลย คือคูณไปเลยเหมือนท่านลงมาแบบเราใกล้ๆชิดอย่างนี้เลยครับความเชื่อของคนอินเดียแบบนั้นเลยครับผมแล้วที่อินเดียก็จะเป็นการ fasting ถ้าใครที่ศรัทธาท่านจริงนะครับช่วงนี้ถ้าหรือใครที่ดูอยู่นะครับผมถ้าช่วงของนวราตรีปีนี้ไม่ทันปีหน้าก็ได้ จะงดทานเนื้อสัตว์ในช่วงนี้ ก็เหมือนเราเลยอัดโชคดีบ้านเราจะชงตรงกับช่วงทานเจอยู่พอดี หรือท่านใดที่อยากจะเข้าถึงสักมื้อหนึ่งก็ได้ครับผมเว้นเนื้อสัตว์ให้ท่านอันนี้คือเคล็ดลับเลย
เป็นเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้ขอพรสำเร็จดังใจ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ
ได้ครับผม
โอมชักติโอม โอม
ชักติโอม โอมชักติโอม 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 โอมชักติโอม
ชักติโอมนะมา ด้วยบารมีในองค์พระแม่ธรณีเทวีได้โปรดเสด็จยาตราสู่มงคลสถาน ขออัญเชิญพระองค์ได้ยาตราสู่เทวาลัยณเทวาลัยคณิสวนสาขาเวนิติชริวัชรพล โอมชักติโอม โอมชักติโอม โอมชักติโอม
โอมชักติโอม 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 โอมชักติ
ดุรกายเยดุรกบารายเยสการังอ สันวามาสตรานัม โอมศักติโอมโอมศักติโอม
การพัดขนนกยูงเบื้องหน้าแห่งองค์พระมารดา เพื่อพัดพาความสุข ความสำเร็จ ความสวยงาม ความเข้มแข็ง ความมั่งคั่งร่ำรวย กลับเข้าสู่ชีวิตของบุตรธิดาสาวกแห่งพระองค์
โอม ยัจจารนัม ภูตคณาทิเสวิตัง จาปิตชัมพูภรจารุปัสสนัม อุมาสุตัมโสกวินาสการกัม นมาวิเนตรปัทปังกจัม ชันตการัม
ปกติเป็นลำอยู่แล้วหรือว่ายังไงทำไมถึงเลือกมาลำที่นี่
ก็คือเริ่มต้นนะคะหนูก็เป็นเด็กการแสดงกันหมดเลยเมื่อประมาณ
ค่ะ
3 ปีก่อนได้มีโอกาสทำโชว์พระพิฆเนศ
ค่ะ
ปีต่อมาก็ทำทุกปีทุกปีจนเหมือนกลายเป็นความรักอะค่ะก็เลยเหมือนมาเปิดโรงเรียนสอนแต่ว่าจะเป็นน้องสาวที่เรียนนาฏศิลป์แล้วก็เพื่อนที่เรียนบัณฑิตครูที่มาช่วยกันสอนแต่ว่าที่เลือกมารำที่นี่อะค่ะก็คือ
อืม อา ค่ะ อา
ไม่ได้ขอพรแบบบนไว้เลยค่ะ
ไม่ได้มีการบนอะไรไว้ก่อนเลยที่เทวาลัยที่ของพี่บอมไม่มีเลย
ไม่ค่ะไม่มี คือหนูอยู่วัชรพล
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ขอองค์พ่อจนได้บ้าน
หมายถึงขององค์พ่อที่
ใช่ ขอองค์พ่อที่บ้านหนูอะค่ะใช่จนได้บ้านก็เลยย้ายไปอยู่แถวจตุโชติก็เลยบอกแม่ว่าเออมาไหมแล้วก็ถ้ามาทั้งทีก็มานวราตรีแล้วก็จัดโชว์มาเลย
อ๋อ ค่ะ อื ม ชุดใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับพิธีการบูชาองค์พระแม่ทุรคาหรือว่าพระแม่อุมาของเรานี่เอง
ตอนที่พี่รับพรนะพี่ก็มีความรู้สึกว่าแบบ พี่คุมตัวเองไม่ได้เหมือนมีอะไรแบบยกแขนพี่ขึ้นเออ
อืม ใช่เพราะว่าพี่ไหว้สูงมากตอนที่เขาแบบว่าสวดอยู่อะก็พี่อยู่ๆพี่ตู่ก็แบบเหมือนแบบยกมือขึ้นแบบ
<laughs>
สูงมากทุกคนแกฉันก็แบบว่าตอนนั้นก็คือเป็นไปเอง
เออ เป็นไปเองไม่ได้แบบนั่นเลยพยายามเคยฝืนตัวเองแล้วแต่ฝืนแล้วแบบไม่ได้อ่ะมันเหมือนต้องแบบต้องปล่อย
เออ อา เออ
เออแต่พอรับพรเสร็จ
อืม
ก็ทุกอย่างก็จะลงไปให้ต่ำที่สุดเหมือนมีใคร
อืม อืม แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
กด รู้สึกดี
รู้สึกดีรู้สึกสบายใจปิติมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็สิ่งที่แบบเหมือนเป็นความเชื่อเนอะก็คือเป็นความเชื่อของชาวอินเดียถ้าเกิดว่าในระหว่างทำพิธีแล้วมีแบบของอะไรตกลงมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
รู้สึก สบายใช่ อ่า
แสดงว่าพระแม่เขามาแสดงตัวตนให้เห็นทุกคน
พี่จะบอกว่าพี่ขนลุกตั้งแต่ตอนที่เอามะพร้าวทุบอะ
อืม
โอ้พอตอนนั้นพี่ถ่ายใช่ป่ะแล้วพอพี่เห็นแตกปุ๊บพี่แบบโอ้โห ศักดิ์สิทธิ์ละ
อืม
ศักดิ์สิทธิ์จริง
เราก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งคือเราก็ได้เห็นการร่ายรำถวายองค์เทพซึ่งก็เป็นน้องโปแปงและทีมเพื่อนเขาที่มาจากเขาเหมือนเปิดโรงเรียนนาฏศิลป์โดยเฉพาะเลยทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลละกันนะทุกคนก็คือ
ใช่ใช่ใช่ น้องโปแปง ใช่ เออ เออ ใช่
เอาที่แบบสบายใจอันนี้ก็คือพามาให้ดูว่า
อืม
อ๋อเขาเป็นกันแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ยอ่ะแต่ว่าใครที่อยากจะรู้ว่าเคล็ดลับการจะแบบว่ามูยังไงให้เด่นให้ปังเดี๋ยวตาม
ใช่
EP หน้าเดี๋ยวเราจะไปถามอาจารย์บอลกันว่าเขามีเคล็ดลับอะไรยังไง
ใช่ทำอาจารย์ อ่ะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกับช่อง T-REC Channel กับรายการมามูดูแก
มามูดูแก ไปกันแล้วนะคะบาย
บ๊ายบาย